ผมธนโชค รุ่งทิพย์ปานนท์นะครับจากกรมบัญชีกลางนะครับก็มาเสนอผลงานในส่วนของตัว EGP Blockchain นะครับเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดซื้อจ้างด้วยเทคโนโลยี Blockchain นะครับซึ่งเป็นประเภทผลงาน ขยายผลต่อยอดนวัตกรรมนะครับซึ่ง การขยายผลในสาแบบนี้ครับเป็นเรื่องของการที่เราต้องการปรับปรุงในส่วนของหนังสือรับรองวงเงินสินเชื่อนะฮะที่ใช้ประกอบการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการงานก่อสร้างนะครับรวมทั้งหนังสือค้ำประกันนะครับที่ใช้ประกอบในการเสนอราคาของตัวผู้ประกอบการในการซื้อจ้างทั่วไปนะครับรวมทั้ง ใช้ประกอบในการทำสัญญานะซึ่งเราจะเรียกว่าหลักประกันสัญญานะครับซึ่งการทำแบบนี้คือเราเอาเทคโนโลยี Blockchain นะครับมาประยุกต์ใช้เพื่อให้แบงค์นะครับผู้ให้บริการหนังสือค้ำประกันเนี่ยสามารถออกผ่านระบบบล็อกเชนได้นะครับแล้วก็ใช้ระบบ EGP เป็นตัวกลางนะครับซึ่งการทำงานแบบนี้ครับส่งผลดีในแง่ของการเรื่องการลดระยะเวลานะครับอย่างเช่นหนังสือรับรองสินเชื่อจาก4วันเหลือ5นาทีนะครับส่วนหนังสือค้ำประกันจาก4วันนะครับเหลือ10นาทีนะครับในแง่ของกระดาษนะครับในขั้นตอนเนี่ยไม่มีการใช้กระดาษเลยนะครับก็คือเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ 100% เลยนะครับซึ่งส่งเสริมให้เกิดการยกระดับนะครับของการจัดซื้อจ้างภาครัฐให้เกิดการใช้เทคโนโลยีแบบ อิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจรนะครับรวมทั้งเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับทั้งในฝั่งตัวผู้ประกอบการเองทั้งในตัวของหน่วยงานของรัฐเองนะครับซึ่งทำให้เขาสามารถทำงานผ่านระบบได้นะครับ ในฝั่งกรมบัญชีกลางเองนะครับซึ่งก็มีการตรวจสอบเอกสารต่างๆของ2ฉบับนี้นะครับเราก็ใช้ในการตรวจผ่านระบบได้เลยนะครับไม่มีการต้องสอบทานหรือมีภาระที่ต้องไปตรวจกับทางธนาคารผู้ให้บริการเหล่านี้นะครับก็รวมทั้งในแง่ของตัวข้อมูลผู้ประกอบการเองก็มีความปลอดภัยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราใช้เทคโนโลยี Blockchain ซึ่งมีความปลอดภัยสูงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของการพัฒนาด้วยระบบบล็อกเชนในการซื้อจ้างของกรมบัญชีกลางครับ